เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin นะครับ กับผม NutserX นะครับ ก็วันนี้มาอีกแล้วนะครับ กับเกม Ragnarok นะฮะ เพราะว่านะครับมีแพ็กเกจล่าสุดเข้ามาอีกแล้วนะครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมให้เราเติมอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะ ฝากร้านเติมเกมไปด้วยนะครับ Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูกนะครับ เพื่อนคนไหนนะครับอยากเติมเกมในช่วงกิจกรรมนะครับ ทักหา Stella Gold Plus ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ แล้วก็โปรโมชั่น Ragnarok ก็มีให้เลือกเติมดังนี้เลยนะฮะ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับร้านเติมเกมราคาถูกนะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกช่อง NutserX แนะนำมาด้วยนะครับ จะได้รับส่วนลดพิเศษมากมายเลยนะฮะ โอเคนะครับ วันนี้นะฮะมาอยู่กับเกม Ragnarok Origin นะครับ กับแพ็กเกจอีกแล้วนะครับ หลายๆคนนะฮะรู้สึกว่าจะดราม่ากันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มี feedback สำหรับผู้เล่นค่อนข้างเยอะนะฮะสำหรับกิจกรรมต่างๆ ที่ทยอยเข้ามาเนี่ยมันเอื้อนะครับสำหรับสายเติมเยอะเหลือเกินนะครับ สายเติมน้อยสายฟรีสายงบประมาณน้อยจำกัดนะครับ รู้สึกว่าจะค่อนข้างจะ fail กันหลายๆคนนะครับ ส่วนสุลต่านนี่ก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรอยู่แล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมนี้เลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่กิจกรรมครีมคานิวาลเพิ่งมานะครับ ก็มีกิจกรรมล่าสุดเข้ามาอีกแล้วนะครับสำหรับ Refine นะครับ ก็เป็นแพ็คนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะตีบวกนะครับ เราก็ต้องเสียตังค์ซื้อกันแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็คือนี่เลยนะครับ เราสามารถซื้อของอุปกรณ์ตีบวกได้นะครับ ก็คือพวกโอลิอีลูนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ราคา ห้า ดอลนะฮะห้าดอลแล้วก็ ห้า ดอลนะครับ สูงสุดนะครับจะเป็นอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ดอลนะครับ แล้วก็รองลงมาจะเป็นที่ ยี่สิบ ดอลนะครับ ก็ถือว่าราคานี้ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ หนึ่งสัปดาห์นะครับ เราสามารถซื้อได้นะครับ หนึ่งครั้งเท่านั้นนะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็คือแพ็กสุลต่านเอาง่ายๆแล้วกันนะครับ ซื้อได้สัปดาห์หนึ่งห้ารอบนะครับ รอบละประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะแบบ ใช้เงินเยอะมากๆนะครับสำหรับในการเติมแพ็คพวกนี้นะฮะ แล้วก็แพ็คแรกนะครับ เราจะได้ ของก็คือนี่เลยนะครับ ใบสุ่มสัตว์แดงอีกแล้วนะครับ ห้าใบนะครับ แล้วก็ได้โอลิทั้งหมด สามสิบห้า ชิ้น แล้วก็ได้กันแตก สอง ชิ้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าในความคุ้มค่าเนี่ย เรามองว่ามันก็สิ้นเปลืองเหมือนกันนะครับแล้วก็อันต่อมาก็จะเป็น อี ลู นะครับ สามสิบห้า แล้วอันต่อมาจะเป็นพวกการบวก accessory นะครับ ก็คือบวก accessory หนึ่งถึงสิบ นะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะแอบแพงนิดนึงนะครับ สำหรับแพ็คที่ราคา ห้า ดอลนะครับ แล้วก็ขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการเลือกนะครับ สิบเก้า ดอลนะได้โอริหกสิบ นะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของโอริใหญ่นะครับ สิบสอง อันก็ถือว่าโอเคอยู่นะนะครับสำหรับใครที่จะบวก สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมมองว่าถ้าโชคไม่ดีจริงๆก็คือเงินหายไปเลยนะนะครับ ถ้าคิดอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าโชคไม่ดีหรือดวงไม่ดีเนี่ย ผมมองว่าต้องคิดดีๆนะครับ เพราะว่าการบวกหนึ่งคลิกเนี่ยมันเสียเงินค่อนข้างเยอะนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยกว่าจะบวก สิบห้า นะครับผมมองว่าโหหมดเป็นหมื่นเผลอๆยังไม่ติดนะครับ ตรงนี้ก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ เพราะว่า แพ็คมันเอื้อมากเลยนะกับคนที่มีงบประมาณในการเติมเยอะนะนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของการเติมนะครับเพื่อนๆอยากเติมแพ็คไหนนะครับผมแนะนำนะเติมได้ทุกแพ็คนะครับยกเว้นเก้าสิบเก้าดอลนะครับเพราะว่ามันได้ของน้อยนะครับเพราะว่าราคามันสูงนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยแต่ถ้าเกิดเป็นสุลต่านที่เข้ามาดูคลิปเรานะครับก็บอกได้เลยว่าเติมทุกแพ็คนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแพ็กเกจที่เด้งเข้ามานะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็ถือว่าเอื้อสำหรับคนที่มีงบประมาณเยอะอีกแล้วนะครับต่อมานะครับทำไมถึงมีแพ็คนี้นะฮะเพราะว่านี่เลยนะครับกิจกรรม Refine นะครับมันเข้ามานะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูซ้ายมือนะครับผมสามารถกดรับได้เห็นไหมครับนี่เลยผมรับได้สูงสุด quest นี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับของรางวัลที่ได้นะครับก็คือนี่เลยนะครับเราจะได้พวกกันแตกนะครับแล้วก็กันแตกเหมือนกันนะครับ แล้วก็กันแตกเหมือนกันนะครับแล้วก็กันแตกเหมือนกันก็คือเอาง่ายๆนะครับกิจกรรมพวกนี้เนี่ยเราได้กันแตกหมดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกของดีๆนะครับอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะได้พวกสองชิ้นบ้างนะครับสามชิ้นบ้างแล้วก็ได้พวก enchant นะครับสำหรับ rock enchant ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็ยังช่วยเราในการ refine ครั้งหน้าได้นะครับซึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยผมอ่ะยังไม่ได้ทำ quest พวกนี้เลยนะครับก็คือเรายัง refine อุปกรณ์ต่างๆไม่ครบนั่นเองนะครับอย่างเช่นนี่เลยนะครับคือการ refine head นะครับผมไม่ได้ refine ในส่วนของหัวนะครับให้ถึงบวกแปดนั่นเองนะครับก็คือ accessory นั่นเองตรงนี้ก็เพื่อนๆก็ลองเข้ามาดูได้เลยนะครับสำหรับ quest ว่าเขาให้ refine อะไรบ้างนะครับแต่นะครับทั้งนั้นทั้งนี้นะครับต้องดูงบประมาณเราด้วยนะว่า ในส่วนของการที่เราทำไปนะครับมันคุ้มหรือเปล่าแต่หลักๆแล้วนะครับผมมองกิจกรรมนี้คือ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ทำการ refine มาก่อนหน้านี้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับแล้วมารับในส่วนของของขวัญพวกนี้ผมว่าคุ้มแต่ถ้าเกิดเพื่อนจะเติมในส่วนของแพ็คพวกนี้เนี่ยแล้วมาทำ quest ตรงนี้นะครับผมมองว่ามันไม่คุ้มนะครับเพราะถ้าเกิด โชคดีก็ติดไปนะครับได้ได้รับของรางวัลถ้าโชคไม่ดีก็คือเงินหายนะครับแล้วตัวเกมนะครับหรือว่ากิจกรรมนี้จะนับในส่วนของการ refine ติดเท่านั้นนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดเพื่อนๆ refine ไม่ติดหรือว่า fail นะครับก็จะไม่นับนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองคิดดีๆนะครับแล้วก็ในส่วนข้างล่างนะครับคะแนนสองร้อย สี่ร้อย หกร้อยนะครับ เราจะได้ของขวัญดังนี้เลยนะครับก็คือใบสุ่มสัตว์แดงนะครับห้าอันแล้วก็เพชรสองร้อยนะครับแล้วก็ตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย คะแนนนะครับได้ในส่วนของนี่เลยสมุดนะครับสมุดพวกนี้นะครับเราจะได้รับการสุ่มอีกแล้วนะครับก็เป็นการสุ่มทั้งหมดก็คือเราจะได้ของม่วงเลยนะครับไม่มีของฟ้าให้เราเห็นในสมุดอันนี้นะครับก็ถือว่าดีนะแต่ว่าผมมองว่าเนี่ยถ้าเกิดใครอยากได้ หนึ่งพันหกร้อย นะครับก็ต้อง refine ยี่สิบทั้งตัวนะครับบอกไว้ตรงนี้เลยว่าสุดๆนะฮะ <laughs> สุดๆนะครับเนี่ย refine ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเพื่อนๆก็ลองนับดูแล้วกันนะครับว่ายังไงนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ถือว่าฮาลือโหดมากๆนะครับเพราะว่าตัวละครผมเนี่ยดูดินะครับผมเติมไปเกือบๆน่าจะประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับน่าจะประมาณหมื่นกว่าบาทเนี่ย ยังตีบวกได้เท่านี้เลยนะครับแค่บวกเก้าทั้งตัวแล้วก็ธนูบวกสิบนะครับยังถึงว่าลากเลือดเลยนะครับตรงนี้ก็เห็นเพื่อนๆนะครับขาย ไอ ดี กันเยอะมากๆนะครับยังไงก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมนี้นะครับควรเติมหรือไม่หรือควรผ่านหรือว่าจะลองสักหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็รีวิวสั้นๆนะครับสำหรับ Ragnarok Origin นะครับผมบอกได้เลยว่ากิจกรรมนี้นะครับโหดจริงๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีงบประมาณน้อยนะครับในส่วนของสายฟรีนะครับก็อย่าไปเทียบกับ ไอ ดี ที่เติมเยอะๆมากมายนะครับเพราะว่าเราก็อยู่ในพื้นที่ของเรานะครับแล้วก็เขานะครับหรือว่าสุลต่านก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรเล่นเกมให้สนุกนะครับอย่างแรกเลยแล้วก็ enjoy ไปกับมันนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับต่อให้เพื่อนๆเลือกที่จะไม่เติมเลยสักบาทนะครับเพื่อนๆก็สามารถโจมตีบอสภายในหนึ่งฮิตและก็รอของ drop ใส่เราได้เช่นกันนะครับไม่จำเป็นต้องติด top หรือว่าไม่จำเป็นต้องได้อะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับเกม Ragnarok Origin นะครับมันยังมีความแฟร์อยู่ในตัวของมันเองนะครับก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้ผมบอกได้เลยว่า ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นประเภทใดนะครับก็สามารถเล่นด้วยกันได้นะครับแต่เพื่อนๆจะต้องอยู่ในพื้นที่ของตัวเพื่อนๆเองแล้วก็อยู่ในขอบเขตในความสามารถของ ไอ ดี ของเพื่อนๆเองนะครับอย่าเอาไปเทียบกับคนที่เขาเติมเยอะหรือว่าอย่าไปเทียบกับ บุคคลที่ เก่งกว่าเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการเล่นด้วยนะครับเปรียบเทียบง่ายๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ขับมอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ขับรถยนต์แล้วเราไปมองซุปเปอร์คาร์นะครับเพราะฉะนั้นเราอยู่ในพื้นที่ของเราจะมีความสุขกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเกม Ragnarok Origin นะครับผมบอกได้เลยว่าสนุกอยู่นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเล่นเกมด้วยกันนะครับก็ลิงก์ Discord อยู่ข้างล่างนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันวันนี้บ่นซะเยอะนะครับขอให้เพื่อนๆเล่นเกม Ragnarok Origin อย่างสนุกนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับคลิปนี้ขออนุญาตกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเข้ามาดูนะครับไปแล้วสวัสดีครับ